สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆค่ะ มาจากวิดีโอซีรีส์ชุดตำนานรักแห่งเมืองโบราณของช่อง AI หนุ่มหล่อสาวสวย Official ค่ะ เป็นเรื่องความรักในวังหลวงสมัยก่อนนะคะ ระหว่างนางกำนัลชื่อพิมพ์ เอ่อ เธอเป็นคนรักธรรมชาตินะคะ โดยเฉพาะดอกปีบที่ปลูกไว้กับผู้ชายลึกลับคนหนึ่งที่ชอบมาตอนกลางคืน พร้อมเสียงซอ เออ เสียงซอเพราะมาก ซึ่งแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาก็ตามเรื่องไปตั้งแต่แรกเลยนะคะ ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกใต้ต้นปีบ แล้วความผูกพันมันก็เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จนมารู้ว่าอ้าวผู้ชายคนนั้นคือองค์ราชา แล้วตามมาด้วยอุปสรรคในวัง ทั้งเรื่องคนอิจฉาใส่ร้ายโอ้ย การพลัดพรากบททดสอบเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ประเด็นเรื่องบททดสอบความรักนี่ อืม น่าสนใจนะคะ ในแหล่งข้อมูลมีตรงไหนที่แบบชัดๆ เป็นพิเศษไหมคะ ที่ทำให้เห็นว่ารักครั้งนี้มันไม่ง่ายเลย
ใช่ครับ คือแหล่งข้อมูลเขาฉายภาพค่อนข้างชัดเลยนะว่า ความรักของพิมพ์กับองค์ราชาเนี่ยโหต้องเจอเรื่องหนักๆตั้งแต่ต้นเลย จากที่เหมือนจะเป็นความลับใต้เงาจันทร์ พอความจริงเปิดเผยเอ่อกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ โดนจับจ้องทั้งการเมืองในวังที่แบบพร้อมจะเข้ามาขวางตลอด มีคำขู่ด้วยนะครับที่ว่าหากเจ้าคิดจะเบ่งบานในสวนนี้ ข้าก็จะถอนรากเจ้าด้วยมือข้าเอง อะไรทำนองนี้ แล้วก็มีประเด็นเรื่องชาติตระกูลอีกที่เอามาโจมตีว่าแบบ หญิงไร้ตระกูลจะควรหรือ คือแรงกดดันมันเยอะมากครับ
โหฟังดูหนักจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องการใช้สัญลักษณ์อย่างดอกปีบในเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะคะ เหมือนไม่ใช่แค่ดอกไม้สวยๆ เฉย
ใช่เลยครับ อันนี้ชัดมาก แหล่งข้อมูลใช้ดอกปีบได้น่าสนใจ คือมันเป็นมากกว่าแค่สัญลักษณ์รักบริสุทธิ์นะครับ มันเหมือนเป็นเอ่อเครื่องวัดความรู้สึกหรือสถานการณ์ตอนนั้นเลยก็ว่าได้ อย่างตอนมีข่าวลือแย่ๆเนี่ย ดอกปีบก็จะร่วงโรยไปเลย แต่พอกลับมาเข้าใจกัน หรือแบบแม้จะเจอเรื่องร้ายแต่ความรักยังมั่นคง ดอกไม้มันก็กลับมาบานได้อีกครั้ง เหมือนมีประโยคนึงที่ว่า เมื่อหัวใจไม่ยอมโรย บุปผาก็จะไม่เหี่ยวเฉา อืม อันนี้สื่อได้ดีมากครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจเลย เหมือนดอกไม้รับรู้ได้ด้วยเนาะ แล้วก็มีเรื่องของเอ่อคนหนึ่งอื่นที่เข้ามาเป็นอุปสรรคเพิ่มอีกใช่ไหมคะ
มีครับ มีตัวละครเจ้าชายการโผล่มาเป็นอดีตคู่หมั้นที่กลับมาทวงสัญญาเก่า อันนี้ก็เป็นบททดสอบใหญ่เลย แหล่งข้อมูลเล่าว่าองค์ราชาต้องไปสืบความจริงเกี่ยวกับอดีตของเจ้าชายคนนี้ด้วยนะครับ จนมีคำถามที่แบบท้าทายมากๆว่า การเจ้าคือใครกันแน่ อดีตเจ้าคือเชลย หรือคือราชบุตรจงบอกความจริงต่อฟ้าอะไรแบบนี้ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่แค่เปิดโปงความลับนะ แต่มันพิสูจน์ใจของพิมพ์ด้วย ว่ามั่นคงกับราชาแค่ไหน เพราะราชาเองก็ไม่เคยทิ้งนางไปไหนเลยครับ ยืนหยัดอยู่ข้างๆตลอด
โห มีทั้งศึกนอกศึกในเลยนะคะเนี่ย และจุดไหนคะที่แบบถือว่าเป็นไคลแม็กซ์สำคัญที่พิสูจน์ความรักของทั้งคู่ได้ชัดเจนที่สุดเลย
จุดเปลี่ยนสำคัญก็น่าจะเป็นตอนเกิดเหตุการณ์กบฏ แล้วก็มีไฟไหม้ในวังนะครับ ตอนนั้นองค์ราชาคือไม่ลังเลเลยเสี่ยงชีวิตตัวเองฝ่ากองไฟเข้าไปช่วยพิมพ์ พร้อมกับคำพูดที่แบบเด็ดเดี่ยวมากๆว่าข้าจะไม่ยอมสูญเสียเจ้าไป ไม่ว่าเพลิงนี้จะแรงเพียงใด ฉากนี้มันเหมือนการประกาศความรักที่แท้จริงออกมาเลยครับ แล้วก็เป็นจุดที่ทำให้คนอื่นๆ เริ่มยอมรับในความสัมพันธ์ของทั้งคู่มากขึ้นด้วย
อืม การกระทำนี่สำคัญกว่าคำพูดจริง ๆ นะคะ แล้วสุดท้ายเรื่องราวความรักของพิมพ์กับองค์ราชา จบลงยังไงคะตามแหล่งข้อมูล
ก็หลังจากผ่านเรื่องราวร้ายๆ การพิสูจน์ตัวเองมากมายนะครับ สุดท้ายความรักของทั้งคู่ก็ได้รับการยอมรับ พิมพ์เนี่ยไม่ใช่แค่ได้เป็นพระชายานะครับ แต่ได้รับการยกย่องให้เป็นเหมือนดอกไม้แห่งแผ่นดิน ซึ่งมันสะท้อนว่าไม่ใช่แค่ความงามภายนอก แต่เป็นเรื่องของจิตใจที่เข้มแข็ง ความดีความเมตตาที่เธอมีให้คนอื่นๆด้วย เหมือนมีคำพูดชาวบ้านอ้างอิงไว้ด้วยครับว่าไม่ใช่แค่ราชินี แต่นางคือแม่ของแผ่นดินจริง ๆ ประมาณนั้นครับ
สรุปได้เลยนะคะว่า เรื่องราวจากแหล่งข้อมูลนี้ เขาชูประเด็นเรื่องพลังของความรักแท้ ความดี แล้วก็ความอดทนจริง ๆ ว่าสิ่งเหล่านี้มันพาให้เราก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคม ชนชั้น หรือแม้แต่ความอิจฉาริษยา แต่เมื่อลองคิดดูดีๆนะคะ การที่เรื่องเล่ามันผสมผสานทั้งเรื่องรักโรแมนติก การเมืองในวัง แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่ดูเหนือธรรมชาติ อย่างดอกปีบที่ตอบสนองต่อเหตุการณ์ได้ หรือฝนที่ตกมาในเวลาสำคัญสำคัญเนี่ย มันอาจจะชวนให้เราคิดต่อได้ไหมคะว่า เอ๊ะ หรือนี่เป็นการสะท้อนความเชื่อแบบโบราณ เกี่ยวกับเรื่องโชคชะตา หน้าที่ หรือพลังของรักแท้ ว่าสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกัน แล้วก็บางทีอาจจะได้รับการรับรองจากพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าอย่างสวรรค์หรือธรรมชาติเอง ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ น่าคิดเหมือนกันค่ะ